คุณเคยคิดไหมว่าจะมีอะไรทำให้คุณออมเงินหลักร้อย หลักพันต่อเดือน เติบโตไปเป็นเงิน รายได้ หลักแสนหลักล้านได้คำตอบคือ Indexed Universal Life Insurance หรือ I U L เป็นประกันชีวิตคุ้มครองตลอดชีพ จนถึงอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แต่ไม่ต้องจ่ายเบี้ยตลอดชีพ I U L มี flexible premium คือการจ่ายพรีเมียมเป็นแบบยืดหยุ่น สามารถจ่ายพรีเมียมเพิ่มเมื่ออยากเก็บเงินให้มากขึ้น หากประสบปัญหาทางการเงิน ก็สามารถลดพรีเมียมได้ หรือหยุดจ่ายได้ชั่วคราว ค่าการประกันชีวิต C O I หรือ Cost of Insurance ถูกกว่าประกันชีวิตประเภทอื่นอย่าง Whole Life เป็นต้น และยิ่งไปกว่านั้น C O I ของ I U L ยังถูกกว่าที่ไทยประมาณ ห้าถึงเจ็ด เท่า ถูกกว่าฮ่องกงประมาณ สามถึงสี่ เท่า เงินออมจะเติบโตเป็น tax deferred แบบ compound interest หรือโตแบบทบต้นทบดอก และมี downside protection การันตีที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ floor ปลอดภัยจากตลาดที่ผันผวน เพราะบริษัทประกันเพียงแค่ใช้ index ที่เราเลือกในการอ้างอิงให้ผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยเท่านั้น ไม่ได้เอาไปลงทุนในตลาดหุ้นจริง ข้อดีของ I U L ข้อแรก เงินที่เติบโตใน policy สามารถนำออกมาใช้เป็นเงินเกษียณแบบ tax-free income ได้ยาวนาน โดยไม่กระทบกับเงินเกษียณจาก Social Security ที่คุณจะได้รับในอนาคต บาง product ที่มุ่งเน้นการเก็บออมเงิน มี index ให้เลือกหลากหลาย มีการกระจายความเสี่ยงที่ดี ไม่มีเพดานดอกเบี้ย และยังสามารถล็อกผลตอบแทนได้อีกด้วย I U L ยังสามารถเก็บออมเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่บุตรหลานของคุณ แบบไม่กระทบกับเงิน financial aid และเป็นมรดกส่งต่อให้ลูกหลานแบบไร้ห่วง เพราะมันสามารถหลีกเลี่ยง probate ได้ หากคุณเสียชีวิตก่อนเวลาอันควร คนข้างหลังจะได้รับ death benefit แบบ tax-free income ยิ่งมีอายุยืนยาว ยิ่งดี เพราะ death benefit สามารถโตได้ต่างจากผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตแบบอื่น Family Protection ใน I U L บาง product นอกจากจะสามารถออมเงินได้ ยังมี Living Benefit Riders อันได้แก่ Critical Illness Rider ที่สามารถคุ้มครองโรคร้ายแรง เช่นมะเร็ง stroke heart attack โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นต้น บางบริษัทคุ้มครอง สิบ โรค บางบริษัทคุ้มครอง สิบสาม โรค แต่ในบางรัฐ สิบสอง โรค Alzheimer's Disease Rider สามารถเคลมเป็นเงินก้อนแบบ lump sum ออกมาดูแลตัวเองได้เลย Chronic Illness Rider หากคุณไม่สามารถทำสองใน หก อย่าง daily activities ได้ เช่น อาบน้ำ กินข้าว แต่งตัว เคลื่อนย้ายตัวเอง การขับถ่าย อั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ เพียงไม่สามารถทำสองใน หก อย่าง ก็สามารถเคลมได้ Critical Injury Rider อาการบาดเจ็บขั้นโคม่าอัมพาตเป็นต้น และ Terminal Illness Rider หากหมอวินิจฉัยว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ เดือน คุณสามารถเคลมเอาบางส่วนจาก Death Benefit เป็นเงินก้อนออกมาดูแลตัวเองได้ทันที I U L เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ที่ต้องการมี tax-free income หากเทียบกับ Roth I R A I U L นั้นมีข้อจำกัดน้อยกว่า ยืดหยุ่นมากกว่า รวมถึงการรองรับความเสี่ยงของผู้ออมเงิน ที่สำคัญการนำ tax-free income ออกมาใช้ ไม่ต้องรอจนอายุ ห้าสิบเก้า ครึ่ง เพียงแค่ควรรอจนกว่าจะพ้น surrender charge period เงินที่เอาออกมาจึงจะไม่เสี่ยงทำให้เล่ม lapse เท่านั้น หรือคนที่ไม่ชอบให้เงินนอนในธนาคารโดยที่เงินไม่เติบโต แต่ก็ไม่มีเวลาหรือไม่ถนัดการลงทุนในตลาดหุ้น ไม่ชอบความเสี่ยง รวมถึงคนที่มีรายได้สูงที่ไม่สามารถทำ Roth I R A ได้ เนื่องจากฐานรายได้เกินที่ I R S กำหนดเอาไว้ I U L เป็นอุปกรณ์ชั้นเลิศและยุ่งยากน้อยกว่า หากเทียบกับการทำ Roth I R A backdoor หรือแม้กระทั่งนักลงทุนที่มองหาการกระจายความเสี่ยง I U L ก็เหมาะเช่นกัน ข่าวดีคือ I U L ไม่ได้จำกัดแค่คนที่เป็น American citizen หรือ resident เท่านั้น คนต่างชาติที่จัดอยู่ในกลุ่ม High Net Worth ก็ยังสามารถซื้อ I U L ที่เรียกว่า Foreign National Policy ได้เช่นกัน แม้กระทั่ง I R A expert อย่าง Ed Slott เองยังพูดเอาไว้ว่า I U L คือ the missing piece of retirement plan สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อสอบถาม Jade Rosjun ตามข้อมูลใต้คลิปนะครับ